ผู้ที่จะมาปฏิบัติธรรมเพื่อให้บรรลุถึงความเป็นพุทธ,ธะในจิตในใจของตนเองนั้นเริ่มต้นด้วยวิธีการคือการไหว้พระสวดมนต์แล้วก็จเจริญเมตตาในเมื่อเราทำกิจในเบื้องต้นเสร็จแล้วมานั่งขัดสมาธิเอาขาขวาวางทับขาซ้าย มือขวาวางทับมือซ้ายลงบนตักตั้งกายให้ตรงดำลงสติให้มั่นกำหนดรู้ลงที่จิตของเราเนกในใจว่าพระพุทธเจ้าก็อยู่ในจิตพระธรรมก็อยู่ในจิตพระอริยสงฆ์ก็อยู่ในจิต แล้วก็นึกในใจว่าพุทธโธธัมโมสังโฆพุทธโธธัมโมสังโฆพุทธโธธัมโมสังโฆสามครั้งแล้วก็มากำหนดนึกสํารวมเอาคำาดืพุทธโธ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 ไว้ที่ใจหรือบางท่านอาจจะนึกพุทรพร้อมกับลมเข้าโทรพร้อมกับลมออกก็ได้แล้วแต่สะดวก ทีนี้ถ้าหากว่าการนึกพุทพร้อมลมเข้าโทรพร้อมลมออกนั้นจังหวะแห่งการหายใจอาจจะห่างไปจิตยังมีช่องว่างที่จะส่งกระแสะออกไปในทางอื่นก็ให้ปล่อยลมหายใจเสียแล้วให้นึกพุทโทรเร็วๆเข้าพุทโทพุทโทพุท,พทโธเร็วๆจนไม่มีช่องว่างการนึกพุทโทในขณะที่เรานึกอยู่นั้น อย่าไปบังคับจิตเพียงแต่ให้รู้สึกว่าจิตของเราสัมผัสกับพุโทโธไม่ขาดระยะนึกอยู่อย่างนั้นแหละและก็ไม่ต้องไปนึกว่าเมื่อไรจิตจะสงบเมื่อไรจิตจะสว่างเมื่อไรจะรู้เมื่อไรจะเห็นไม่ต้องนึกทางนั้นรู้หรือไม่รู้เห็นหรือไม่เห็นสงบหรือไม่สงบเป็นเรื่องของจิตที่จะเป็นไปเอง ในเมื่อมีการเนกพุทโธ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 ไม่ขาดนึกอยู่อย่างนั้นในเมื่อถึงการถึงเวลาพอสมควรแล้วจิตจะสงบลงไปเองในตอนแรกๆนี้ถ้าหากว่ามีอาการเคลิ้มๆเ,เหมือนกับจะง่วงนอนนั่นสอสแสดงว่าจิตกำลังเริ่มจะสงบลงไปแล้วให้เร่งบริกรรมภาวนาเข้า ภาวนาเบาๆให้นึกพุโทโธพุโทโธพุโทโธเบาๆอย่าให้มีอาการกดและขมความรู้สึกหรือประสาทในร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งพยายามทำให้สบายที่สุดทั้งกายและใจเนึกอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะถึงว่า,าเวลาอันสมควรทีนี้ถ้าจิตมีอาการเคลิ้มๆลงไป คำนึกว่าพุโทโธพุธโทโธซึ่งเรียกว่าบริกรรมภาวนานั้นเมื่อจิตมีอาการเคลิ้มลงไปเกิดสว่างขึ้นมาเพียงเล็กน้อยแล้วรู้สึกว่าคำว่าพุโทโธจะหายไปในเมื่อพุโทโธหายไปเช่นนั้นแล้วให้ผู้ปฏิบัติกำหนดรู้อยู่ที่จิตอย่างเดียวหรือมิฉะนั้นก็น้อมจิตไปสู่ลมหายใจเข้าหายใจออก กำหนดรู้ที่ลมหายใจเข้าหายใจออกแทนคำว่าพุทโธกำหนดรู้อยู่ที่ลมหายใจอย่างนั้นในขณะที่จิตกับบริกรรมภาวนาก็ดีหรือจิตกับลมหายใจเข้าออกมีความสัมผัสกันโดยไม่ขาดระยะก็ดีบางทีอาจจะมีอาการตัวสั่นนิดๆก็อย่าไปสนใจ บางทีมีอาการกายเบาเหมือนจะลอยขึ้นก็อย่าไปสนใจบางทีมีอาการคล้ายๆกับตัวสูงใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงหรือมีอาการใดๆที่ปรากฏในขณะนั้นก็ตามให้ท่านผู้ปฏิบัติกำหนดรู้ลงที่จิตกับลมหายใจเท่านั้นอย่าไปเอะใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็กำหนดรู้อยู่อย่างนั้นจนกว่าจิตจะค่อยสงบละเอียดลงไปทีละน้อยละน้อยแล้วลมหายใจจะค่อยจางหายไปในที่สุดลมหายใจจะหายขาดไปเมื่อลมหายใจหายขาดไปแล้วกายที่ปรากฏอยู่ก็หายไปด้วยในเมื่อกายหายไปแล้วจิตจะสงบนิ่งเด่น มีความสวัยรู้อยู่ที่จิตอย่างเดียวร่างกายไม่ปรากฏแล้วในตอนนี้ลมหายใจก็หายไปหมดแล้วยังเหลือแต่จิตดวงเดียวล้วนๆสว่างสวัยอยู่อย่างนั้นอันนี้เรียกว่าจิตถึงอัปปนาสมาธิเจ็ดถึงอัปปนาสมาธิในขั้นนี้ท่านเรียกว่าปฐมมจิตปฐมวิญญาณมโนธาต เป็นแด่เพียงจิตสงบเข้าไปสู่สภาวะความเป็นเดิมของจิตที่ยังไม่ที่ยังไม่ส่งกระแสออกมารับรู้อารมณ์ภายนอกแม้ว่าจิตในขั้นนี้จะยังใช้การอะไรไม่ได้ก็าตามให้ผู้ปฏิบัติพยายามเพ,เ,าเพียนพยายามทำให้ได้อย่างนี้บ่อยๆเข้าแล้วจิตจะค่อยเพิ่มพลังขึ้นมาเอง การทำสมาธิก็จะมีความคล่องแคล่วชำนิชำนาญในตอนนี้ถ้าหากท่านจะมีข้อสงสัยว่าเมื่อจิตสงบนิ่งลงเป็นอัปปนาสมาธิตนตัวไม่ปรากฏลมหายใจไม่ปรากฏจิตก็จะไปติดอยู่ในสมถะไม่เกิดความรู้อันใดขึ้นมาบางท่านอาจจะสงสัยอย่างนี้ ความจริงนั้นเมื่อจิตอยู่ในอัปนาสมาธิในขั้นนี้จิตจ่อมไม่มีสิ่งรู้ไม่มีสิ่งเห็นมีแต่จิตดวงเดียวล้วนล้วนที่ใสสะอาดบริสุทธิ์อยู่เท่านั้นอันนี้จิตอยู่ในขั้นสมถะย่อมไม่มีภูมิความรู้เกิดขึ้นถ้าหากสมมติว่าผู้ปฏิบัติแล้วจิตเป็นอย่างนี้บ่อยๆแล้วจะเกิดปัญญาความมาได้อย่างไร อันนี้เป็นปัญหาที่นักปฏิบัติจะต้องทำความเข้าใจแต่อาตมาขอให้ข้อสังเกตว่าเมื่อจิตสงบนิ่งเป็นอัปปนาสมาธิในขั้นสมถะบ่อยๆเข้าก็จะกลายเป็นพื้นฐานการสร้างความมั่นคงของจิตในเมื่อจิตมีสมาธิอันมั่นคง สติก็ย่อมมีความมั่นคงขึ้นเป็นเงาตามตัวทีนี้เมื่อเจตถอนออกมาจากความสงบนิ่งอย่างนี้เมื่อเกิดความคิดขึ้นมาเท่านั้นถ้าเจตมีสติมีสมาธิมีพลังเพียงพอเจตก็จะตามรู้ความคิดนั้นไป ความคิดเกิดขึ้นมาอย่างไรจิตก็จะรู้รู้รู้ตามรู้ไปเรื่อยนี่ปัญญามันจะเกิดขึ้นที่ตรงนี้ถ้าหากว่าผู้ปฏิบัตินั้นเมื่อจิตถอนออกมาออกมาจากอัปปนาสมาธิแล้วก็เลิกจากการกำหนดจิตเลยทีเดียวถ้าปล่อยทำอย่างนี้เรื่อยๆปัญญามันก็ไม่เกิดเพื่อจะให้ปัญญาเกิดเมื่อจิตถอนออกมาจากอัปปนาสมาธิ พอมาเกิดความคิดขึ้นมาเท่านั้นให้กำหนดตามรู้ความคิดนั้นไปอย่าอย่าไปปล่อยอย่าไปละโอกาสแม้ว่าจิตจะถอนออกมาโดยไม่มีพลังแห่งสมาธิเหลืออยู่ก็ตามให้กำหนดตามความคิดนั้นไปเรื่อยๆจิตคิดอะไรขึ้นมาก็รู้คิดอะไรขึ้นมาก็รู้เพียงแต่รู้เฉยๆ อย่าไปช่วยวิภาควิจารณใดๆทั้งสิ้นแล้วเมื่อปฏิบัติอย่างนี้ปัญญาของผู้ปฏิบัติจะค่อยเกิดขึ้นมาเองเพราะสิ่งที่เรียกว่าปัญญานั้นก็หมายถึงความคิดที่เราเคยคิดแล้วมันทำความวุ่นวายให้เราเมื่อก่อนนั่นเอง แต่เมื่อเราผ่านการทำสมาธิบ่อยๆเข้าจนจิตมีพลังสมาธิมีพลังแห่งสติมั่นคงความคิดที่วุ่นวายทั้งหลายเมื่อก่อนนั้นจะกลายเป็นเครื่องรู้ของจิตจะเป็นเครื่องระลึกของสติเป็นฐานที่ตั้งของจิตเป็นฐานที่ตั้งของสติเมื่อผู้ปฏิบัติตั้งใจกำหนดตามรู้ความคิดของตนเองที่เกิดขึ้นนั้นโดยไม่ปล่อย โอกาสให้ผ่านไปเฉยๆในเมื่อจิตมีเครื่องรู้สติมีเครื่องระลึกจะทำให้สติตัวนี้มีพลังแก่กล้าขึ้นเป็นมหาสติในเมื่อสติตัวนี้มีพลังแก่กล้าขึ้นเป็นมหาสติสติตัวนี้จะกลายเป็นสตินสีเรียกว่าสติเป็นอินทรีย์เป็นใหญ่ในธรรมทั้งปวง เมื่อมีความคิดอันใดเกิดขึ้นเพราะอาศัยสติเป็นใหญ่นั่นเองสติจะคอยจ้องมองตามระยะแห่งความคิดไปเรื่อยที่นี้ความคิดที่เกิดขึ้นและสติเป็นผู้คอยควบคุมอยู่นั้นในเมื่อจิตคิดอะไรขึ้นมาจะมีอาการสักแต่ว่าคิดคิดแล้วก็ปล่อยวางไปไม่ยึดถือในสิ่งใดๆทั้งสิ้น